กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่เคารพรักเบิดสุขุทุกคนนะพี่น้องเนาะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเอามาปะลุง เบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ออกมาทำคลิปเกี่ยวกับ ได้ของฝากจากเจ้านายพี่น้องว่ามาลุ้นมาชมนำกันว่าจะมีหยังแหน่นะพี่น้องเนาะว่ามาอยู่กับเพิ่นนี่เพิ่นได้หยังแหน่ให้นะพี่น้อง ก็จะมา
ช่วงปีใหม่ใช่ไหม
แหน่ทั้งรวมทั้งปีใหม่ทั้ง ของฝากหลังปีใหม่แหน่พี่น้องเอ้ย
ดีเลยสวัสดีนะคะ
พอดีเจ้านายเพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศมาก็เลยได้ของฝากมา
นี่ ขนมจ้า
อันนี้
ขอบคุณเจ๊นางแล้วก็เฮียอาร์ตแล้วก็น้องกิฟซี่นะจ๊ะคนสวย
น้องกิฟแล้วก็เพื่อนๆทีมงานที่เพิ่นไปกับกับในเฒ่าแก่นะพี่น้องเนาะ
จ้าแล้วก็พี่แต้ว
กับกับพี่แต้วแน่พี่น้องที่เพิ่นไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ได้ของอันนี้เป็นของของเจ้พี่น้องนี่
เราจะแกะ แต่ของเต็ด
อันนี้ก็ อันนี้ก็แม่นของเจ้คือกันพี่น้องกับของพี่อาร์ตของน้องกิฟนั่นแหละพี่น้อง
อ่ะ อันนี้ อันนี้ของเจ๊นางกับเฮียอาร์ต อันนี้ของน้องกิฟ
นะเว้าซะเขาจะเว้า เขาจะญาติกันเว้า
เอ้า
แกะเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าข้างใน
โมเมนต์จะว่าบันทึก
ข้างในว่าสิแม่นหยังพี่น้องตัวนี้อันนี้น่าจะเป็นแม่นเป็นกล้วยพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นกล้วย
ใช่ไหม
น่าจะแม่น
แกะคนละกล่องไหมเธอแกะคนกล่องขาว
นี่นี่นี่ ราคา เจ็ดเจ็ด เจ็ดร้อย
สิบสอง
เจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบ
บูด
ห้าสิบหกวูนหรือวอนประมาณนี้พี่น้องบ่เพราะว่าบ่เคยไป
หรืออะไรวะ อ่า แกะไปจ้า
เห็นไปเที่ยวเครื่องบินขึ้นเครื่องบินนี่ก็ ห้าหกหมื่นนะพี่น้องเอ้ย ซื้อหน้าได้เป็นถุงเลยสำหรับบ้านเราบินพี่น้อง
ลุ้นก่อน ไม่เคยกิน
กินก่อนนะของญี่ปุ่น
แต่มันเนาะเขาแบบ ห่ออย่างดีเลยนะ
อืม
อ้าวเห็นแล้วจ้ะอุ้ย
อะไร
อันนี้
อืม
นี่หน้าตามันอุ้ยน่ารักจัง
กล่องก็มี
น่ารัก มันเป็นยังไงจ๊ะ
เอ้ย น่าจะเป็นข้างในบ่รู้เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวจะเอามาแกะซิมมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มองไม่เห็นเลยนะ
โอ้ แกะกล่องก็บ่เป็นดอกพี่น้องของแนวคนบ่เคยกินของต่างประเทศนะพี่น้องเนาะเกิดมาชาติเดียวเราสิได้กิน
อุ้ยสวยจังจ้า
นั่นเนาะ
ขอกดถ่ายรูปแป๊บ
อ่ะกินก็บ่ถือ
แกะแกะชิม
อืม เอามีดมาดู
สบายดีเด้อสบายดีทุกคน
อืม
อุ้ยใช้ฟัน
เออมีมีดก็บ่ลุกเนาะ
อุ้ยมันก็ต้องใช้มือ นี่ เดี๋ยว
อ้าวบ่แม่นเกลือบ่ใช่
<laughs> ทุกคน อ้ายบ่าวเบนที่แบบ อันนี้น่าจะเป็นแบบมัน พวกสารกันชื้นป่ะหรืออะไรสักอย่างอุ้ยเหมือนทุเรียนเลยเนาะสีมันอะ
กล้วยหอมครับพี่น้องกล้วยหอม
<laughs> พี่เบนว่าจะว่าจะแกะอันนี้จิ้มโอ้ยแต่แล้ว มันนอกเกิน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ากินนี่เจ้ากระชิตาค้างไอ้ อร่อยไหม เดี๋ยวขอชิมตัวนี้นะคะ ขออนุญาตชิมนะจ๊ะทุกคน
อร่อยสุดๆพี่น้องเอ้ย
อร่อยไหม
อร่อย กินฮอดลูกไส้ กินบ่เบิดเอาอีกจงไว้ลูกไส้พี่น้องหมดอับสงกรานต์
อุ้ยมันก็หมดอายุสิ มันไม่หมดอายุหรอ ฮะมันมันเก็บได้กี่ อืม
เราบ่รู้แล้ว
อืม อืมมันมีไส้ด้วยอืมตัวขาวๆอ่ะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณทุกทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
อร่อย อืม
ช่วย ของต่างประเทศนี่แซ่บ
อร่อยอ่ะ
อืม
อืมอืม
กินซิมารีลา
แล้วก็อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยจ้ะ
ตั้งแต่แดกันมามีแต่มือเดียวแล้วข่อยปวดดอก เบิ่งตัวนี้พี่น้องซิมขนมตัวนี้พี่น้อง
อืม
อันนี้มันคล้ายๆแบบนมไข่เลยพี่น้อง
มัน อันนี้มันก็หอมหอม
นมไข่หรือว่านมปัง
หอมเหมือนกลิ่นกลิ่นมันจะออกแบบกลิ่นกล้วยเนาะ ออกกลิ่นกล้วยแต่ว่ามันจะมีไส้ข้างใน เหมือนเหมือนเหมือนถั่วเหลือง อืม
อืมเอาละลง
แบบ บะเบนบะซิแกะอัน
อืม แต่ได้ก็ขอบุญขอบคุณสำหรับของฝากเด้อน้องกิฟแล้วก็พี่อาร์ตแล้วก็เจ้เนาะ
เจ๊นาง
ขอให้ร่ำรวยกว่าเก่า ให้ดูแลลูกน้อง ให้ดีแบบนี้ตลอดไปพี่น้องก็บ่ได้เคยก็ว่าขาดเคินหยังดอกพี่น้องมีหยังก็เพิ่นก็
จ้า
คอยให้อยู่ให้กินพี่น้องเป็นว่าเป็นแนวอยู่แนวกินเครื่องใช้ แต่มันมีหลายหลายสิ่งเด้อพี่น้อง
จกสลากแล้วจกสลากมาอืมอันนี้เจ๊ให้ปีใหม่
มันปีใหม่
ปีใหม่
จะมีผ้าห่มแน่พี่น้องเอ้ย
ผ้าห่มคนละผืน
ผ้าห่ม
อืม มีผ้าห่ม ผ้าห่มสองผืน กระเป๋า เจ๊ซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่จ้า แล้วก็มีของใช้ด้วย แต่แต่ไม่ได้หยิบมา
เดี๋ยวครับอีนี่พี่น้องเอ้ย หึเวทนา
อืม อันนี้จกสลากได้
จุสลา
ช่วงปีใหม่
ปีใหม่พี่น้องทีวีสามสิบสามสิบสองนิ้วพี่น้องเอ้ย
ทีวี ใครใครใครดวงดี
อืมนี่
เขาเอง แม่น้องได้เองที่ดวงดีอันนี้พัดลม
แล้วก็พัดลมอีกพี่น้องเอ้ย นี่คือสิ่งที่เราได้มาจาก
จกสลาก
ยุสลากในกะ ก็ได้มาจากเฒ่าแก่เลยพี่น้อง รวมๆแล้วก็เลย
กับที่เชื่อว่าหลายๆคนก็ สิได้ของขวัญปีใหม่กันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปลงอิหยังก็ เราบ่ค่อยมีเวลาแล้วก็
ก็เอ่อเรามาทำงานนะพี่น้องก็เลยแบบว่าบ่คืออยู่บ้านเด้พี่น้องอยู่บ้านเราต้องเลาะหาถ่ายคลิปพี่น้องเพราะว่า
แบบ อืม บ่ค่อยบ่ค่อยสะดวกแบบนู่นนี่นั่น
ต้องถ่ายปกติต้องให้ได้มื้อสามคลิปหรือว่าสี่คลิปพี่น้องเพราะว่า
ช่วง
อาศัยว่าวิวเราบ่หลายนะพี่น้องวิวเราบ่หลายแล้วก็วิวละ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ยอดวิวก็ตกแฮง
คลิปละร้อยคลิปละสองร้อย สามร้อยแบบนี้พี่น้องมันก็เลย
แต่ก็สู้อย่างเดียวจ้า
อีกอย่างเราคนทำงานนะพี่น้องเนาะคันสิทำงานไปนำขับรถไปนำไปนั่งถ่ายไปนำก็เราก็เกรงใจเพื่อนร่วมงานพี่น้อง
ก็คือเอียงคอ อืม มันจะเอียงคอ อุ้ย
คอตกพี่น้องเอ้ย
<laughs> หยอกหยอก
คอตก คอตก จั่งใดก็เป็นกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ
แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเบนสปปลาวคือเก่าเด้อพี่น้อง
เพราะว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกำลังใจนำพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณทุกๆจังหวัดเลยพี่น้องเอ้ยทั้ง เอฟ ซี ทั้งขอนแก่นแล้วก็ทางอุบลทางนนท์
โดย แม่น
แล้วก็ทางเมืองเลยนำแน่ทางโคราชเนาะพี่น้องเนาะที่เคยให้กำลังใจบ่าวเบนแล้วก็ ทางต่างประเทศนำพี่น้อง เอฟ ซี ทางต่างประเทศก็ขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่านนะพี่น้อง
แม่นที่บ่เคยลืมกันเนาะ
ก็
ห่างหายมาจากบ้านจักเดือนแล้วเรามา
ห้าเดือนนี้เขามาพี่น้องพอเป็นมาห้าเดือนแล้วก็ถามว่า ห้าเดือนก็ ก็ถามว่าได้เงินเก็บสำเร็จ
ยัง
นั่งพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ภาระ
<laughs> ยัง
ก็หลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เบนก็ต้อง ค่าห้องพี่น้องค่าบัตรค่าฝากแม่นให้แม่ให้แม่ทุมมาแหน่ให้ลูกชายนำแหน่พี่น้อง
ส่งลูกส่งหยัง อย่าดราม่าเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าสิมาเปิดว่าเออเว้าเรื่องเงินเรื่องหยังบ่แม่น แต่ความหมายจุด
เล่าเล่าให้ฟังพี่น้องเล่า
จุดประสงค์คือเราเปิดคลิปออกมาเราก็ เราก็
แม่นเนาะ
จะทำคลิปมันขอบใจเจ้แล้วก็
แม่น
แล้วก็มา อวยพรปีใหม่
ก็
ให้ เอฟ ซี ถึงมันเสียน
อืม
ถึงมันเสียน
เว้าซะบ่เว้าดอก
เอ้า
ย่อง
<laughs> เดี๋ยวนะ เออ
ให้แม่น้องแวกเว้าซะพี่น้อง
บ่ถึงแม้นั้นแบบผู้ใดเฮาคิดอีหยังแบบต่อ เอฟ ซี อีหยังเฮาสิมาอวยพรเฮาก็เว้าเออบ่ได้จำเป็นว่า
บ่
สิว่าเออมาแย่งกันเว้าหรือว่าแนวใดหั้นนะ เฮา
ปกติเป็นเรื่องปกติของพ่อแม่พี่น้องคันเว้าแล้วเว้าแย่งกันแบบยั่วๆคือลูกนกพี่น้องถ้า
แม่น
เอฟ ซี ท่านใดเคยเห็นลูกนกฮ้องในทางนกนะ
บอกก็แต่ใดมาแล้วเขาบอกว่าซองเฮานะมันบ่ได้มีสาระอะไรเลยจ้าเออเฮาจะพูดอีหยังเฮาสิเว้าอีหยังมันบ่ได้ขึ้นอยู่ที่ประเด็นอืมเฮาสิเว้าอีหยังเฮาคิดอีหยังเฮาก็เว้าออกมาแค่ว่าเออสิอวยพรปีใหม่ถึงว่ามันล่วงเลยไปหลายวันหรือว่าอิหยังก็มันก็เป็นปีใหม่อยู่แล้วนะหั้นนะ
แม่นพี่น้อง เอาแบบว่าเว้า ในคลิปเดียวนี่ให้เว้าแบบให้มันรู้หลายๆอย่างไปเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่แล้ว
แม่นแล้วคนมามาโอ้มาบะบางคนเด้เขาลงมาทำงานพวกทำ YouTube เนี่ยเงินเดือนออกเขาสิมารายงานมาทำคลิปว่าได้เงินหักเงินเท่านั้นเท่านี้เนาะแต่ว่าเว้นน่ะบ่ทันได้ทำเพราะว่า ทำไปก็มาหลายเดือนนี่พี่น้องเนาะว่า บางคนก็สิมีเงินเก็บหลายแต่ที่ความจริงแล้วก็บ่ทันมีหลายดอกพี่น้องเอ้ย
เออเดี๋ยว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 สักวันเนาะวันได้รับตังค์รับตังค์ไปอาทิตย์หนึ่งได้รับเท่าใดอย่างแบบนี้นะเฮาก็เฮาก็ยังบ่ได้แบบ
แม่นก็
ชี้แจง
ก็ก็ยังดีพี่น้องที่ได้ใช้หนี้ของแม่อาเต้แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเป็นหนี้เป็นหนี้แม่น้องอาเต้ก็ จะสองปีสามปีแล้วพี่น้องยืม
ยืมยืมลงมายืมลงมาที่ว่าค่ารถเอ้ยค่าซื้อตั๋วรถ
ก็ ยังค่าค่าโทรศัพท์พี่น้องยังเป็นหนี้ค่าโทรศัพท์นี่ก็หมื่นหนึ่งพี่น้องที่บ่เป็นซื้อมาทำช่อง
ค่าโทรศัพท์
YouTube นี่พี่น้องยังเป็นหนี้เขาหมื่นหนึ่ง ก็ยังหนี้เจ้านี้อีกพี่น้องบ่ทันได้ให้พี่น้องเอ้ย
<laughs> คือนี่หลายที่นี่หลาย
จาก ตั้งตนตั้งตัวได้ปีนี้ซะก่อนพี่น้องเพราะว่ามาใหม่ๆอิหยังก็ บ่ทัน เริ่มกันเพิ่งเริ่มงานนะพี่น้องเนาะ ก็มันหลักๆก็คือเราทำบัตรนี่พี่น้องมันไปต่อทุกเดือนทุกเดือนว่าทั้งสองผัวเมียนี่ก็ มันตกเดือนหนึ่ง สามพัน ไปค่าไปค่ามาค่ากินพี่น้อง
กำลังกำลังแล่นนั่น กำลังแล่นจะเห็นบัตรอยู่
ก็ตอนนี้กำลังก้าวเขาสิเล่นบัตร เอ็ม โอ ยู อีกพี่น้องเพราะว่าเจ้านายเพิ่นก็ จะออกซอยครึ่งหนึ่งเพิ่นว่าพี่น้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นพี่น้อง
เรื่องนั้นจ้า
เป็นครึ่งกับบ่าวเบนพี่น้องเพราะว่า ทำบัตร เอ็ม ยู ประมาณอยู่ตกประมาณอยู่หมื่น หกหรือหมื่นประมาณหมื่นแปดพี่น้องก็ยังบ่แน่ใจเป็นบางเจ้าพี่น้องบางเจ้าก็หมื่นหกบางเจ้าก็หมื่นแปด แต่ว่าเราสิเอาเจ้าได้ดี เจ้าสิถูกที่สุด
ข้อยสิเอาเจ้า
เอาเอาหมื่นหก
เจ้าสิเอาไผ
เพราะว่า หมื่นหกสามเดือนเอา เอาไปก็เอาว่าแต่คนบ่มักก็เอาเบิด
เอ้า คนละเรื่อง บอกว่าซองนี้มันบ่มีสาระจ้าทุกคน
บ่
ไปได้ยังเดี๋ยวสิตีกัน
เว้าไปเว้ายิ้มไปหัวไปพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิตีกันให้ เอฟซี
ก็
เบิ่ง <laughs> หยอกจ้าหยอก
เว้าที่เว้ามานี่ก็บ่ให้ถือผิด
แม่นขอโทษขออภัยนะจ๊ะทุกคน
มานะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเว้าก็เพื่อ หนึ่งมาก็เราบ่ทันมีประสบการณ์พอนะพี่น้องว่าเรามาเว้าทำคลิปให้เป็นแบบเป็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อหาเป็นวรรคเป็นหยังแบบว่าได้คำใดคิดได้คำใดเอามาเว้าคำนั้นพี่น้องก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
คล้ายๆแบบ คล้ายๆแบบเราบ่ได้เตรียมอิหยังคล้ายๆแบบเราเป็นตัวของตัวเราเอง
แม่น อ่าคือเราคิดมื้อมามื้อนี้เราบ่มีคลิปก็เลยว่าเออเราได้ของฝากมาจากญี่ปุ่น
อื ม
ก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ยก็
มาอัปเดตว่าอุ้ยมันหยังอันบ่าวเบนคือกับแฟนคือแบบช่วงนี้คือห่างหาย
แม่น ห่างห่างเหินเนาะพี่น้องเนาะก็
ห่างหายไปหลายวัน
ครับ ก็คือว่าพี่น้องมันเราบ่คืออยู่บ้านเจ้าของพี่น้องอยู่บ้านเจ้าของเราไปหากบหาเขียดเราก็เป็นทำคลิป เป็นวิถีชีวิตเราได้เนาะพี่น้องเรามาทำงานก็เฮ็ดเฮ็ดหยัง ยามมื้อเช้าก็ไปกินข้าวบ้านเจ้านายยามมื้อแลงก็ มากินข้าวห้องน้องบางมื้อก็พี่น้องมื้อก็บ่ได้กินแล้วก็ พากันซื้อมาม่าคือกันพี่น้องนี่ ก็คือมาม่าสองห่อนี่ก็คือ คาบหนึ่งเลยพี่น้องมื้อหนึ่งตอนแลงกินแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมื้อใดบ่ได้กินข้าวก็ซื้อมาม่ามาต้ม
แม่นมื้อใดบ่กินข้าวก็ซื้อมาม่ามาต้มพี่น้องต้มกินแล้วก็นอนไผนอนมันพี่น้องมื้ออื่นก็ทำงานต่อพี่น้องสู้ๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
แต่แล้วก็
สู้คือเก่าเด้อทุกคน
ให้ทุกคนเนาะพี่น้องสำหรับ คนที่มาทำงานพี่น้องคนลาวเราก็สู้ๆไปนำกันพี่น้องเอ้ยอดทนเอา
เพราะว่าคนลาวหรือคนไทยหรือคนใดก็ย่าที่ห่าง
แม่น
จากบ้านเมืองมาอืม
ไกลบ้านไกลช่องพี่น้องเนาะคนเรา
เป็นกำลังใจให้
จุดประสงค์ก็คืออยากมีเงินมีคำเก็บกำอะไรพี่น้องเอ้ย ก็บ่เว้าหยังหลายพี่ดอกพี่น้องเอ้ยเว้าไปแล้วก็เวลามันยาวมันยืดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน แล้วก็บ่าวเบนขอปลดคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยขอฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตามให้บ่าวเบนเด้อพี่น้องก็เป็นกำลังใจพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
ช่องบ่าวเบน
เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนสบายดีพี่น้อง
สวัสดี